สวัสดีครับก็วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับแอปพลิเคชันน้องใหม่มาแรงนะครับที่ชื่อว่า Shopgenic นะครับตอนนี้ผมทำไปสองเดือน กับอีกครึ่งนะครับสองเดือนครึ่งได้นะครับได้รายได้มา สองแสนสี่หมื่น กว่าบาทนะครับเกือบ สองแสนห้าหมื่น นี่คือเกือบหนึ่งในสี่ของหนึ่งล้านแล้วนะครับมันโตเร็วมากๆแล้วที่ผมทำนะครับผมทำยี่สิบห้าวันแรกเนี่ยได้หมื่นเดียวเองยี่สิบห้าวันแรกได้หมื่นเดียวเองนะครับที่เหลือเนี่ยมาอาทิตย์ละหมื่นอาทิตย์ละหมื่นห้าอาทิตย์ละสามหมื่นอาทิตย์ละสี่หมื่นอาทิตย์ละห้าหมื่นนะครับสุดยอดมากใครอยากรู้ว่าแอปนี้นะครับดียังไงเจ๋งยังไงสร้างรายได้เยอะๆแบบนี้ได้ยังไงนะครับให้กดลิงก์ข้างล่างนะครับจิ้มที่ลิงก์ข้างล่างแล้วก็ทักมาหาผมทาง ไลน์ เดี๋ยวผมพิมพ์สรุปรายละเอียดส่งให้นะครับสมัครฟรีแล้วก็เข้ากลุ่ม ไลน์ ได้เลยผมโทรคุยสอนในกลุ่มตลอดเลยนะครับช่วงนี้นะสอนวันละสอง สองสามรอบนะครับบางรอบก็สองชั่วโมงบางรอบก็ ห้าหก ชั่วโมงนะครับสอนมาราธอนมากนะครับอยากให้ทุกคนรู้จักแอปนี้จริงๆนะครับสมัครฟรีแล้วก็ แอปเนี่ยมันเป็นพันธมิตรกับ Lazada Shopee Big C นะครับเราสมัครฟรีแล้วเราก็ไปซื้อสินค้าที่เดิมได้ cashback ด้วยนะครับแล้วใครที่อยากจะเข้าร่วมเป็น partner หรือ founder กับแอปเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าร่วมได้นะครับมีมีโปรแกรมให้เข้าร่วมนะครับแล้วก็สามารถไปบอกต่อนะครับมีลิงก์มีลิงก์ที่ส่งให้คุณติดตั้งแอปนะครับเจ๋งมากนะครับมามาลุยกัน กดลิงก์ข้างล่างนะครับกดลิงก์ข้างล่างแล้วก็รีบทักผมมาเลยเดี๋ยวผม ส่งข้อมูลให้นะครับว่าสมัครยังไงเข้ากลุ่มสอนงานยังไงนะครับแล้วเจอกันในกลุ่มครับสวัสดีครับ